นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ธัส
สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
สรณังคัจ
ฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุท
ธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิทุติยัมปิสัง
ฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิต
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
มิ
ตติยัมปิ
สัง
ฆัง
สรณังคัจฉา
สัมพุทเท อัตวิสัญจะทวาทสัญจะสหัส
สเกปัญจ
สัตตสหัสสานินามามิสิลสาอาหัง
เตสัง
ธัมมันจะสัง
ฆันจะ
อาทะเรนะนามามิหัง
หังกาลานุภาเว
หันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกา
อันตราย
ยาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญา
สัญ
จะจตุวิสติสหัสสเก
อาสสตสหัส
สานินามามิสิลสาอาหัง
เตสัง
ธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหัง
นามกาลา
นุภาเว
นะหันต
ตวะ
สัพ
เพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินา
ตุเส
สโตสัมพุทเทนวุตตรสเต
อาท
จัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัส
สานินามา
มิสิลสาอาหังเตสังธรรม
มันจะสัง
ปัญจอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเว
นะหันตวะ
สัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายา
ปิวินา
สันตุ
เต สาโต
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน
นะโมอุตตมธรรมาสสวะ
คาตาเสวะ นิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุท
กสีลทิฏฐิโน
นะโมโอมะตยะ ทัสสะรัตนาตยาสสาธุกังนะโม
โอมกาติตาสตาสวัต
ทุตยาสปินะโม
กาล
ภาเวนะวิคาชันตุอุปัฏฐวะ
นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติ
โหตุสัพพทานะโมกาลา
ส
เตเชนะวิธิ
หิโหมิเตชวา
อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานัน
จะเสวนา
ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง
ปฏิโลปเทส
สวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา
ปัตต
สัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง
สัจจันจะสิ
ปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจา
เอตัม
มังคลมุตตมัง
มาตา
ปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาสสังฆโห
อนา
กุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุต
อานันจะธรรมจริยา
จยาตกานันจะสังฆโห ทวาชานิกัมมานิเอตัมมัง
อลมุตตมะ อนัตติวิล
ติปาปามาชปานาจะสัญญโม
อัปป
มาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง
อานะโว
จนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตา
กาเลนะธัม
มัสสวนะ
เอ
ตัมมังคลมุตตมัง
อันติจะโส
วจาสตาสมนานันจะทัสนัง
กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมัง
คลมุตตมัง จะพัมมจริยันจะ
อริยสัจ
จานาทัสสนังนิพพานัสสชิกิริยา
จะ
เอตัมมังคลมุตตมัง
พุทธัสสโลกธรรมเมหิจิต
ตังยัสสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัม
มังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานัส
ปัทธมปราชิ
ตา
สัพพะทโสทิงตัง
ฉันติตันเตสังมาคลมุตตมัง
ยังกินชีวิตตังอิทาวาหุลังวา
สัพเคสุวายะ
รัตนังปณีตัง
มโนสมะ
อาทิตถาคเตนะอิทัมปิ
พุทเท
รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาทิ
โหตุ
ขยังวิราคัง
อมตังปณีตังยะทัช
คาสากยมุนีสมาหิโต
เตนะ
ธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิ
ธัมเมรัตนังปณีตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ยัมพุทธ
เสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิ
มานันตริกัญญ
มาหุสมาธิ
นาเตนะสโม
นวิชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจ
เจนะสุวัติโหตุ
เยปุคลา
อาทัส
สตังปสัทธาจัตตาริ
เอตานิยุคานิโหติเตอาทินายาสุขตาสสาวกะ
เอเตสุทินนานิมหาภลานิอิธรรมปิ
สังเค
รัตนังปณีตังเอเตนะ
สัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุต
ตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ
เตปฏิปัตตา
อวิ
ปังวิทาย
รัฏฐามุทามิพุติงพุญชมานะอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะ
สัจเจนะสุวัติโหตุขี
นางปุราณนวังนาทิสัมภวัง
วิลาต
จิต
ตาย
ยติเกภวัสสมิงเตขีนาพีชา
อวิรุณหิฉันทา อันติทีระ
ยถายัม
ปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตาเอเตนะสัจ
เจนะสุวัติ
โห
เมตังจะสัพพโลกาสมิงมานะสัมภาวะเย
อปริมาณพุทธัง
อโทจติริยันจะ
สัม
ภาทังอเวลัง
อสปตา
ติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวา
ยาวตาสวิคต
มิโทเอตังสติง
อธิ
ยะธัมมเมตังวิหารัง
อิทมา
หุทิทินจะอนุปคัมมาสีลวาทาสเนนะสัมปันโน
กาเมสุวิ
นายะเคทังนะหิชาตุขัพพไสยัง
ปุณเรติติ
อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโม
อัปปมาโนสังโฆปมา
นวันตานิสิริง
สปานิอ
หิวิชิกาสตปฏิอุณนานาภิ
สระภู
โมสิกากตาเมลักขากตาเม
ปริตาปฏิกมันตุพุท
ธานิโสหัง
นะโมภะคะวะโต
นะโมสัตตันนะ
สัมมาสัมพุทธานัง
วิปัสสิสนามาตุจักขุมันตัสสะสิริมะโต
สิกิสปินามาตุสัพพพุทธ
านุกัมปิโนเวสปุสนามาตุ
นาหา
ตกาสตปาสิโน
นามาตุกปุสัง
ทาสนา
ลาเส
นาปมาทิโน
โกนาคมนาสนา
มาตุ
ภะนาส
วุสีมะโต
ปัสส
ปัสสนามาตุปโมตาสสะพติอังคีลสัสสนามาตุ
สัพยพุท
ตาสสิริมะโต
โยอิมัง
ธัมมะเทเสสิสัพพทุกขาปนุทานัง
เยจาปินิพุตาโลเกยถา
ภูตัง
วิปั
ปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิทสารธา
อิตังเทว
มนุสสานัง
ยังนามาสันติโก
โคตมังวิชาจารณสัมปันนะ
มหันตาวิทสารธาวิ
ชาจารณสัมปัน
นะ
พุทธังวันทา
มโคตมันติ
นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง
เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเต
เตชยมังคลัง
นาทิ
เมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง
เอ
เตนะสัจวาเจนะ
โห
ตุเตชยมังคลัง
นา
ทิเมสรนังอัญญ
สังโฆเมสรนังวรังเอ
เตนะสัจวา
เจนะโห
ตุเตชยมังคลังยังกินจิ โลเก ติวิวิทังปุถุรัตนัง
พุทธสมา
สมาโสถีภวันตุเต
กินจิ
ตนังโลเก
วิ
ชติวิวิทังปุถุรัตนังธรรมสมังนาทิตาสมาโสถีภวันตุเต
ยัง
กินจิรัตนังโลเก
วิ
ชติวิวิทังปุถุรัตนัง
สัง
ฆสมังนาทิตาสมาโสถี
ภวันตุเต
ยันทุนนิมิตังอาวมังคลัน
จโยจามนาโปสกุ
นาสสะ
โต
ปาปะคะโหตุสุปินัน
อคันตา
พุทธานุภาเวนะสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลันจโย
จามนาโปสสัตโตปา
ปะคะโหตุสุปินังอากัน
ตา
ธรรมานุภาเว
นะติสเมนตุ
ยันทุนนิมิตัง
จโยจามนาโปสกุณาสสัตโต
ปาปะคะโหตุสุปินัง
อ
กันตา
สัง
คานุภาเว
นะ
สเมนตุสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานะ
จะยังพระ
อรหันตานันจะเตเชน ขังพันธามิสัพพะโสอิติปิโสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัม
พุทโธวิชาจรณะสัมปันโน
สุขโตโล
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์
สานะพุทโธภะคะวะอิสวา
ภะ
โต
ภะคะวตาธัมโมสันทิ
ติโกอากาลิโกเอ
หิปัสสิโกโอปนยิโก
ตัง
เวทิตาโพวินโย
หิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิป
ปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ
ยติ
ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
เอ
สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยอา
หุนายโยทักขินายโย
อัญ
ชลีกรณิโย
อนุต
ตรังปุญญาเกตัง
โลกัสสา
อาหุงสหัสสมาภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลัง
อุกิตโกรัสเสนามาลังกานาทิธรรมวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิอาลา
ติเลกมภิโยชิตสาภราติงโคลัมปนาลวกมะกมทัตทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา
นิ ทิลิงขชวาลาอ
ติมาตาภูตังทาวาคิจากามสานีวสุธานุรันตัง
เมตัมปุ
เสกวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
อุกิตปะขมติหัตถสุธา
นุนันตังทาวันจิโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
กาตวานากาต
มุทลังอิวคาปินิยาจินจายทุตถ
วจนะ
ชนกายมัจเจสันเตนะโสมาวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ จางวิหายมติสัจจกวาทเกตุ
วา
ทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง
ปัญญา
ปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คลานิ
ทพุชคัง
พุทธังมหิติ
ปุตเตนะเถระปุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท
ตัน
เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
โภคาหาทิติพุทธเกนะ
สุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง
จานาคเตนะวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโย
วาจโนทินาทิเนสารเตมะตันทีหิตวานาเนกวิธานิจุปัฏฐวานิโมฆะ
สุขะอธิคมายนาโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถหิต
ายสัพ
พปานินางปุเรตวาปารมี
สัพพะปะโต
สัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะสัจวา
เชนะ
โหตุ
เตชยมังคละ
ชยัน
โตโพธิยาโมเลสักกยานัง
นันทิวัต
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะ
สุชยมัง
คาเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล
อภิเสเก
พระพุทธานังอัคคปะโตปโมทติสุนัตขัตตัง
สุมังคลัง
สุปภาตังสุโห
ติตังสุข
โนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุ
ปทะ
ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเต
ปทากินาปทา
ขีนานิกัตตวานรพันตาเท
ปทากิเน
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน
ตุเตภวตุสัพ
พมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเว สทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต